ไหมอ่ะ
พร้อมไหมคะ
อ่ะ
พร้อมแล้ว
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทเนอะเราได้แบบว่าพากย์เสียงเป็นอาเธอร์เป็นยังไงบ้างคะความท้าทายนี้
พร้อม
ครับก็ครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่นะครับที่ได้รับบทบาทมาคือเป็นนักพากย์เสียงได้มาพากย์เสียงเขาบ้างแล้ว หลังจากที่แบบว่าแฟนคลับแบบว่าเห็นเราพากย์เสียงเล่นๆแบบว่าในช่อง live stream อะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ก็ได้โอกาสนะจาก TNB นะครับได้มาพากย์เสียงภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับเรื่ององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับ Out of the Nest ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆเยอะๆเลยจากแบบว่าพี่ๆนักพากย์เสียงเพราะแต่ละคนที่มาก็คือแบบว่าตัวท็อปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อ่า
น้าต่อยแซมเบ้นะครับผมแล้วก็แบบว่ามีพี่ครูแหม่มด้วย
มันยากไหมสำหรับอู๋ เออ
มันยากไหมเหรอครับสำหรับผมอะไม่ผมสำหรับผมรู้สึกว่ามันสนุกมันเลยผ่านไปไวมากเพราะว่าจริงๆการพากย์เสียงมันก็จะมีกระบวนการของมันอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ยพอเรา
อ่า
enjoy กับมันแล้วรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปได้ไวปรับตัวแป๊บเดียวครับ
อ่า
มีครูที่ดีด้วยครับ
เออเพราะบางคนก็รู้สึกว่าการพากย์มันคือแบบมันต้องใช้ทักษะอีกแบบนึงและการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับอู๋มันยังไง
อุ๊ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่ว่าระหว่างที่ทำอ่ะมันไม่ได้ยากมันสนุกแล้วตัวครูที่คุมอัดเองเขาบอกว่ามันได้แล้วเราก็รู้สึกอ้าวได้แล้วเหรอแล้วก็เลยทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็แป๊บเดียวก็เสร็จเลยครับ
อ่า
ซึ่งกระแสตอบรับแฟนๆก็ดีด้วยแบบชื่นชมว่าเราพากย์ดี
เออ
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ต้องดูก่อนทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูเต็มเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะอีกทีนึงแต่ว่า
แบบแค่
teaser ก็ออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีเสียงผมออกไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับก็แต่ละคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้รู้สึกเลยหรือว่าไม่ได้ขัดเลยก็ดีใจครับดีใจจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเสียงผมไปอยู่ท่ามกลางนักพากย์ที่เก่งๆทั้งนั้นเลยผมเลยแบบแอบหวั่นๆนิดนึงแต่ว่าระหว่างที่เราอัดเสียงไปทั้งหมดก็คือเราทำเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแหละ
สนุกไหมตอนพากย์อะ ตอนพากย์เออ
สนุก สนุกโอ้โหมันยิ่งกว่าร้องเพลงอีกคือด้วยความ original ของเขาอะครับเขามีความเล่นเสียงมาเยอะอยู่แล้ว
อืม
เราเลยรู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงที่เราแบบโหเราอยากจะ high note อยู่ตลอดเวลาแบบเขาจะว้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
เออ เออเราก็ถนัดเลย high note อะ
ใช่แล้วมันเป็นแพะด้วยอะไรครับมันก็จะมีความแอนิเมชันกว่าปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
อย่างเรารับส่งกัน กับนักพากย์ท่านอื่นไหม
คือตอนที่ผมพากย์อะยังไม่มีเสียงใครเลยครับไม่มีเสียงอะไรเลยเป็นเสียงผมคนเดียวเหงาเหงา
พากย์คนเดียว
alone แต่ว่าพอดูที่มันเสร็จแล้วอ่ะ มันถึงจะค่อยโอ้ มันเป็นแบบนี้เหรอฮะใช่
เออแต่อย่างไอผลงานชิ้นนี้มันคือการพากย์ครั้งแรกของอู๋เนาะติดใจไหม เออเออ
ติดใจครับแค่รู้สึกว่าถ้ามีงานพากย์เสียงก็เข้ามาได้อีกเลยครับในรอบต่อไปผมคิดว่าผมมีโอกาสได้แบบพัฒนาต่อไปได้อีกแน่นอน
เออ อ่าเพราะว่าอย่างบางคนก็บอกว่ารู้สึกว่างานพากย์มันเป็นงานยากจริงมันไม่ได้ง่ายเนาะแต่เออ
โอ้ย ถามว่ามันยากไหมผมว่ามันอยู่ที่จริงๆผมร้องเพลงมาด้วยอยู่แล้ว แล้วก็มันได้เข้ามาจริงๆงานพากย์อ่ะมาก่อนงานการแสดงของ
เออ อืม
กับของ Century of Love เนาะแต่ตอนนี้มันแบบว่าทุกอย่างมันมาบรรจบกันแล้วในอนาคตอาจถ้าได้พากย์มันอาจจะมีความแบบ
อ่า โฟลขึ้น
สนุกแล้วก็ step up ขึ้นไป flow ขึ้นไปอีก
อ่า อ่าแล้วก็อย่างเรื่องนี้พอเราพากไปเราก็ยังสนุกเลยแสดงว่าเนื้อเรื่องมันต้องสนุกมาก
เนื้อเรื่องสนุกแน่นอนครับมีความให้ลุ้น
เออ
มีจุดเปลี่ยนของตัวละคร มีจุด turning point มีอะไรที่มันสอนให้กับได้ทั้งตัวเราด้วย แล้วก็จริงๆ มันได้ความสนุก ดูได้ทุกวัยเลยครับ
อ่าฝากหน่อยครับองครักษ์
ชวนแฟนๆดูหน่อย
เราอยากให้ฝากแบบว่าภาคนิดนึงได้ไหม
เออ
เอาสักนิดนึงได้ไหมเออ
ไฮโน้ตซะหน่อยหนึ่ง
สวัสดีข้าชื่ออาเธอร์ สวัสดีคุณนายหวัง
แค่นี้เออ
เอาแค่นี้เหรอ
มันจำจริงๆก็มันก็ค่อนข้างยาวแต่จำไม่ค่อยได้ครับ ข้าไม่สมควรอยู่ที่นี่
อ่า
ข้าทำให้พวกท่านผิดหวัง ไม่
เออ
อ่าฝาก
โอเคอ่ะฝากหน่อยฝากเป็นเวอร์ชัน character ในเรื่องหน่อยอาเธอร์เนี่ย
ได้เลยครับ ก็ฝาก <laughs> มันไม่ชุนเอาฝากองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบด้วยนะครับ Out of the Nest นะครับผมวันที่ 5 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ อย่าลืมพาเพื่อนๆนะครับผมครับสำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับ ก็พาลูกๆไปดูได้ ลูกๆก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้นะครับ เหมาะสำหรับทุกวัยเลยครับ
โอเคเอาหัวอัปเดตงานหน่อย
ครับ
หนังเป็นไงบ้างตอนนี้
เออ
หนัง44สุขีนิรันดร์นะครับ อีก 2 เดือน 404 สุขีนิรันดร์รันรันอีก 2 เดือนนะครับผมก็จะได้ดูได้ชมกันแล้ว แล้วก็พี่เต๋อโทรมาเมื่อวาน
เป็นยังไง
คือพี่เต๋อเขาเป็นคนขี้เหงาอยู่แล้วเขาจะคอยโทรหาน้องๆเลยฮะ
เออ
คือแกเข้าวัยนึงแล้วไงฮะแกก็จะเหงา
วัยอะไร
ไว้อะไรอะ
วัยอะไร
วัยรุ่นตอนปลาย
เออ
วัยรุ่นเหงาเหงา
เออ
แกโทรมาแล้วก็FaceTime รับ จริงๆเพิ่งโทรมาวันนี้เลยนะแล้วบอกว่า เอ้ยเขาบอกว่าคัดเขาบอกว่า draft หนึ่งสนุกแล้วอะ เขาบอกเราเอ้ยเราก็ดีใจเราก็ทักไปบอกผู้กำกับพี่เสือว่าแบบพี่ผมยินดีล่วงหน้านะ มันจะสนุกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่จริงๆผมก็มีแอบกังวลนิดนึงด้วย character ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยแต่แค่รู้สึกว่าเออมัน ภาพรวมมันสนุกมากในวันในการถ่ายทำระหว่างการถ่ายทำผมรู้สึกว่า ถ้ามันออกมาเป็นผลงานแล้วผมว่ามันต้องสนุกแน่นอน มัน เห็นว่าเรื่องก่อนๆก็คือขม ร้องไห้
เออ
GDH รอบนี้ทุกคนจะได้happy <laughs> ทุกคนจะได้ happy บ้าง
ไม่
อันนี้
การันตี
ไม่
เออ
เลยใช่ไหมการันตีเลย
พลิกแล้วนะการันตีแล้วนะไม่พลิกนะ การันตีว่า
ครับ
มันเป็นไง
ไม่กล้าพูดเลย
เออ
เออพี่เสือโทรมาบ่อยไหม
อ๋อ
พี่เต๋อโทรมาบ่อยครับแกเป็นคนแบบว่าขี้เหงาแล้วเขาเป็นคนแบบมีอะไรก็อยากแชร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันที่ดูวิมานหนามก็แบบคุยกับพี่เต๋อเป็นชั่วโมงเลย
เออ เออ
กังวลว่าเฮ้ยเรื่องต่อไปเราจะเป็นยังไง
อเพราะทุกเรื่องเขาคุณอะไรเขามาตรฐานเขาสูงตลอด
ใช่
เออ
คือหลานมากวิมานหนามนี่คือมาดีมากเลยอะ
มาตรฐานเขาดีมาตลอด
ใช่แต่ว่าก็คุยไปเรื่อยจริงๆผมแบบว่าชอบคุยพี่เต๋ออยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็จะถามเขาในเรื่องของการแสดงการทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยคือ ได้ความรู้จากพี่เต๋อ
เออเป็นยังไงเวลาคุยกับโหมดพี่เต๋อเนี่ยมันเป็น feel แบบว่า
ซีเรียสหรือตลกอะไรเงี้ย
ซีเรียสหรือแบบ ขำหรือปรึกษาปัญหาชีวิตหรือยังไงเออ
อุ๊ยมันคุยแบบปกติเลยมันแล้วแต่ด้วยคือก็คุยเรื่องทั่วไปเรื่องแบบไม่มีสาระด้วยแล้วก็บางทีแบบแต่ถ้าเขาคุยเรื่องสาระพี่เต๋อก็จะคุยแบบก็ไม่ได้จริงจังมากก็เหมือนเล่าให้น้องฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ค่ะ อ่า อ่า
เราอยากรู้อะไรอยากถามอะไรหรือแลกเปลี่ยนความคิดอะไรเขาก็จะแบบเขาก็จะฟังเออเออแต่กูก็จะเป็นแบบนี้นะเออเออมึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออ
สอนเราแล้วก็อะไรที่ใน เขาเรียกว่าในมุมมอง สมมุติว่าเราไปถามเรื่องของ การทำหนังการทำละครเขาก็จะสอนเราในมุมของเขาอะไร
อืม อ่ามีเรื่องไหนที่แชร์ได้ไหมว่าแบบปรึกษาล่าสุด
โอ้ยจริงๆปรึกษาพี่เต๋อค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆอ่ะ พูดตรงคือเขาก็ผ่านมาหลายอย่าง
อ่า
เขาผ่านทั้งการแสดงละครเวทีการเป็นพระเอกหนังไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะฮะแล้วก็
อ่า เขียนบทอ่า
การทำการเขียนบทการแบบว่าโอ้โหอยู่ตั้งแต่เบื้องหลังมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พุ่มกับอืม
ก็เลยแบบว่าถามเขามาค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเรื่องชีวิตด้วยอนาคตต่อไปไงมีจุดแบบ
เออ
burnout ไหมพี่อยากทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเราค่อนข้างเหมือนเราไปสัมภาษณ์เขานิดนึงอยากเก็บ
ได้อะไรจากเขาไหม
โอ้ได้เยอะได้เยอะพี่เต๋อ
เออ
มีมุมความคิดอะไรให้ค่อนข้างเยอะเรื่องการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นสอบอารมณ์พี่ชาย
ใช่เป็นพี่ชายที่แสนดีของผม
เออ อ๋อโอเคแสดงว่าติดใจแล้วล่ะงานหนังเนี่ย
ใช่จริงๆก็ชอบนะครับ
อืม อ่า
คือหนังจริงๆมันได้เล่นบทตลกไปแล้วแต่ว่าพอเรามาเล่น Century of Love ที่แบบว่ามันดราม่ามากๆอะไรเงี้ย
ดราม่าอ่า
ก็แอบมีความคิดว่าเอ้ยมันจะต้องมีเดี๋ยวมันคงในอนาคตคงมีได้เห็นงานแสดงอื่นๆบ้างที่แบบว่าอาจจะเป็นในมุมที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทั่วไปมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมแต่ช่วงนี้งานเยอะมากต้าห์อู๋ เออ
โอ้ยไม่เยอะนะครับ
เยอะนะเออยังได้อีกเหรอ
ยังได้อีกเหรอ
ทั่วไปยังธรรมดามากเลยครับยังไม่เยอะขนาดนั้น
เออ เออ อ่านอกจากงานหนังภาพยนตร์ก็มีอีเวนต์มีแฟนจะมี
สบายสบาย
fan meet ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวมี
อ่า
fan meet ที่ต่างประเทศครับเป็นได้ไปเจอกับ
อืม
แฟนๆชาว international ครับเราจะไปที่มาเก๊าก่อน
อ่าอันนี้เป็นคู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เตรียมความพิเศษไปแน่นอน
อ่า ใช่ไหมคะ
โอเคครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแค่มาเก๊าเฉย
โอเค ฝากอะไรให้
เออเตรียมความพิเศษอะไร
เออ
เจอกัน
ไปฝากบ้างแฟน
ก็เราก็จะไปแน่นอนอยู่แล้วเราไปที่คนจีนเนาะเราก็จะเตรียมเพลงจีนไปแล้วอยู่แล้ว
ๆอืม เออ ก็โปรอยู่แล้วล่ะเพลงจีนเนี่ย
ใช่แล้วก็เตรียมความสุขความสนุกไปอย่างแน่นอนเพราะว่า คนน่าจะคิดถึงกลิ่นอาย Century of Love
อืม
เราก็จะเอากลิ่นอายอะไรบางอย่างเนี่ยเอาไป deliver ไปถึงแบบถึงที่เลย
อืมแล้วตั้งแต่มี Century of Love ก็คือคู่เราไปไหนอีเวนต์ก็คือห้างแตกตลอด
โหผมก็ดีใจนะเอาจริงๆพอผมรู้สึกว่าคนอ่ะมารักซานกับวีมากขึ้น
เออ
มันมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราไปอีเวนต์มาล่าสุดก็คือไปนครปฐมมาแล้วก็แบบมีคนตะโกนเราโจโก้งอาซานอะไรเงี้ยเออผมก็ดีใจที่แบบว่าคนได้ดูแบบละคร
อืม เออ
แบบละครซึ่งมันก็แอบเปิดกว้างให้กับคนหลายๆคนที่ไม่เคยดูแบบว่าละครที่มันอาจจะมีในมุมมองความรักที่ไม่ได้เหมือนแบบเพศชายเพศหญิงอย่างเดียวอะไร
อืม แต่เรียกว่ามันก็คนไม่ได้รักแค่เราแล้วไงรักตัวละครด้วย
ใช่รักตัวละครด้วยผมก็ดีใจแล้วที่แบบเรา
เออ
ส่งซานไปถึงฝั่งฝัน
อะไรนะ ทำไมละครช่อง
ยิงให้ไงยิงให้ไง
ก็คือเป็น feedback ที่ดีเนาะมันก็ชื่นใจคนทำงานถูกไหม
ดีใจดีใจดีใจมันมีแรงในการแบบว่าสู้ต่อไปเวลามีงานอะไรเข้ามาก็อยากจะทำให้ดีอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 moment ก็เต็มไปหมด <laughs> moment เวลาไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยพวกเธอก็ชอบเล่นกัน
อ่า คือ
อีเวนต์เออ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราอยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ค่อยเล่นอะไรกันมากมายนะใช่
เออ อ่า โอเคอ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากไปไหนนะ
ฝากหนังฝากละคร
อ๋อฝากหนัง
ฝากหนังนี้ฝากหนังของเราฝาก fan meet ด้วยเออ
ได้ครับถึงทุกคนที่กำลังดูอยู่เลยนะครับฝากพี่ๆสื่อเลยนะครับ
อ่า
ก็ฝาก ภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับผมองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ
อืม
Out of the Nest นะครับผม 5 กันยาทุกโรงภาพยนตร์ แล้วก็ยังมีหนังของผมด้วยนะครับผลงานที่จะมาต่อกันนะครับ
อืม
จะทำร่วมกับ GDH นะครับ แล้วก็มีระลึกนะครับ ก็ทำ เป็นหนังที่มีชื่อว่า 404 สุขีนิรันดร์รันรันนะครับรับรองว่า
อืม
มันจะไม่ใช่เรื่องแบบ เอ๊ะอะ ตัวพวกเราจะตลกแต่เรื่องมันจะจริงจังมาก
อืม
ต้องรอดูมันน่ากลัวแล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ยังมีนะครับ มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็มาเจอพวกเราได้ก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับผม Open Label นะฮะแล้วก็สามารถติดตามได้ใน IG ต่างๆ IG X นะครับผมแล้วก็มี Facebook นะครับ แล้วก็เว็บด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ World Tour นะครับต่างประเทศสำหรับแฟน International
World Tour โอเค
World Tour เพราะว่าเรานั่งรอบรอบนะครับ นั่งรอบเฉยๆ
เออโอเคเอาฝากเป็นภาษาอังกฤษไหมคะ inter fan
For international fans,
เออ
I love you.
ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน
ภาษาจีนภาษาจีน
为了中国粉丝，我爱你。
เออโอเค
เอาเก่งเยอะ
เก่งนะเก่งไปได้
เอา
มี
นะคะ
เก่งเยอะ
อีกไหมฮะมีอีกไหม
เออพอละพอละ
พอแล้วพอแล้ว
มือตอนนี้มือเริ่มสั่นเยอะแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคขอบคุณมากโอ้ อะไรอีกนะ
พี่อู๋ถอยหลังนิดนึง insert
ได้ครับ
โอเค ทำได้ครับ
ต้าอู่ต้องนี้นะคะ หนึ่งสอง อีกทีนะอู่หนึ่งสอง โอเค
ครับ ได้ครับ
มันไม่ได้หรออู่ขออีกทีนะอู่หนึ่ง ต้าอู่ครับหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสอง
หนึ่ง
โอเค
ต้าอูขอท่าลูกเจี๊ยบหน่อย
อะไรนะฮะ ถ้าลูกเจี๊ยบ
เอาละยากละ จ้า มัน
ผมเป็นแพ้ไง
โอเคนะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะพักผ่อนเลยค่ะ
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
จ๋า
ขออีกตัวหนึ่ง
น้องๆ เมื่อกี้เนี้ยที่มีคำว่าประเทศอ่ะ
ตัดออก มาเก๊าไม่ใช่ประเทศ
ฝาก
มาเก๊าไม่ใช่ประเทศ
เหรอ
ฝากด้วยนะครับผมลืม
เออ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยทุกคน
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวตัดออก
แต่มันลงคลิปเต็มกันหมดนะส่วนใหญ่อะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
หยอกหยอกเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
แต่ว่า แต่ช่องวันเดี๋ยวตัดออกเออ
พวกเนี้ย